แต่ล่ะ อ้ายบุญจันทร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ยังล่ะครับเจ๊
ให้ละมาอ่าน
โอ้ยนี่ อีโปมันฝากคาแย่มาให้ นี่มาเดี๋ยวเจ้าเสมือจะหายไปแย่ให้มันอีกเนี่ย
เจ้า
ฮะ
เจ้าไปแย่อีโปมเลยบ่
โอ้ย
โอ้สะพอแต่ว่ามันขึ้นนวดนวดอีหยัง
เดี๋ยว
นวดอีหยัง ไอ้แกให้กินแน่
ไหนเป็นไหนมาหัน
กันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกินน้ำปั้นมีแห้งจังเข้าไปไหม
หวานได้
ฮะเดี๋ยวไอ้ซื้อให้กินไหม
โอ้ยก็ดีแท้
ว่ายาเราสองเจ้านั่นได้เบิด
เสือก่อยกินผู้เดียวอยู่บ่
ซื้อให้ผู้เดียวเฮ้ยสิไปซื้อให้ไผเนาะซื้อให้ตาซอยผู้เดียว
แต่ถือต้องแล้วล่ะ
มาขึ้นจะเบียร์ให้คิดดีๆเนาะ
กันดีแล้วนะ มาขึ้นบ่
อืมมากิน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 หลายๆมันจะสิใหญ่ไหมไว้
หยังไง
ว้ายเบิดนั่นละแม่นเบิดนั่นละ
เปล่าเนาะ
แต่ล่ะ อ้ายบุญจันทร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ยังล่ะครับเจ๊
ให้ละมาอ่าน
โอ้ยนี่ อีโปมันฝากคาแย่มาให้ นี่ ฝากคาแย่มาให้
เอามา
ค่าหยังคะเจ๊
คาแย่มันมาเดี๋ยวเจ้าเสมือจะหายไปแย่ให้มันอีกเนี่ยเด้อ
สิไปแย่อีก
แม่มันฝากมาให้อ้ายไปกันเด้อ
ไปไปไปอุ้ยขอบคุณ
เจ๊ ค่าเนี่ย ค่าเนี่ยยังไงคือว่าค่าเนี่ย
เออ
เจ้าคือว่าเจ้าไม่ขอผู้เดียวอีโปมน่ะก็มู่ขอพร้อมเด้
เออ
เจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดจังซี่เจ้าไปแย่อีโปมเลยบ่โอ้สะพอแต่ว่ามันขึ้นนวดนวดอีหยัง
เดี๋ยว
นวดอีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหยัง
บอกก่อนบอกก่อนได้ได้หลายอยู่ตัวล่ะได้หลายอยู่
ยังมาเอาซ่อนของฝากอีก
เดี๋ยว
ซ่อนของฝากอีก
โอ้ย
ฝากอีก
เดี๋ยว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 โอ้
นี่บ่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 
โอ้
นี่บ่นี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่นี่
ก่อนก่อนโอ้ย
เจ้า
มา
จังไหน
มาสิไปแย่อีกเพราะได้กินของฝากหลายๆบ่ได้เลยจ้ะนี่
สิแย่อีกยังสิแย่อีก
แย่ไข่มดแดงแย่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงบ่
แม่ไม่แย่ไข่มดแดงผมเพิ่นฝากมาจักหยังแหน่เป็นหยังแหน่นี่ที่ได้กินอีกบ่ล่ะนี่
เป็นยังไข่มดแดง
แม่นแย่หยังสั่น
ของฝากใครเอาเด้อ
โอ้ยเอาเจ็บซื่อๆตัวนี้แย่ไข่มดแดงกับผิดจังหาปลามากินข้าวบ่ายบ่ายบ่ายสามล่ะบ่ได้กินข้าวอยู่ครับนี่ครับปลาขาวครับช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปด้วยครับมื้อนี้สิเงียบๆลงครับ ก็เลยไปหาปลา
Wow.
มากินข้าวบ่ายบ่ายบ่ายสามล่ะบ่ได้กินข้าวอยู่ครับมันสิแซ่บอยู่ดอก มาเด้อครับ กินข้าวกับอ้ายบุญจันทร์ เบิ่งคลิปเบาๆไปก่อนนะ ปิ้งปลาขาว นี่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่บ้านก็มี
ว้าว
อันนี้ปิ้งปลาขาว ข้าวเที่ยงบ่ายสามครับ กำลังสิได้กิน ว่ามันข้าวแลง มาแต่หาปลามาหั่นครับ เบิ่งมันมีไข่บ่ล่ะ นี่ครับ
ว้าว
ไข่ใหญ่ๆ โอ้ย มันกินได้บ่ คือฮ้อนนะ ฮะ อุ้ย ฮ้อนแฮงครับ อืม ไอฮ้อนแฮงครับ แซ่บๆนำกันนะครับ มากินข้าวกับอ้ายบุญจันทร์